มามามาท่านผู้ชม วันนี้จะพามาดูวิธีถอดล้อราวผ้านะ เนี่ย ล้อราวผ้าหรือว่าล้อโต๊ะที่มีล้อต่างๆเนี่ย อันนี้ถอดไปแล้วหนึ่งล้อ มาดูวิธีถอดว่าถอดยังไงนะ นี่คือที่ถอดออกมาตอนแรกนะท่านผู้ชมนะข้างในจะมีน็อตตัวหนึ่ง แต่บางทีมันก็ไม่ไม่มีน็อตนะมันจะเป็นเกลียวฝัง แต่อันนี้เป็นมีน็อต ให้กับราวผ้าหรือกับโต๊ะที่มีล้อเลื่อนเก้าอี้ที่มีล้อเลื่อนทั่วไป เนี่ย มันหมุนหมุนตามตลอดเราก็ไม่รู้จะถอดยังไง วันนี้มาดู มาดูกันชัดๆ เนี่ย ข้างในจะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งเห็นไหม แล้วก็ไขควงตอก ง่ายนิดเดียวตอกเบาๆ แค่นี้เองนะ เพราะว่ามันแคบเกินไปเราใช้กุญแจขันไม่ได้นะ นี่น็อตอยู่นี่ โอเคนะท่านผู้ชมนะ ง่ายแบบนี้ เดี๋ยวจะลองอีกตัวหนึ่งให้ดู นี่ตัวนี้มันจะมีฝาปิดเห็นไหม แล้วก็ออกออก นี่ มันก็จะมีน็อตเหมือนกัน เห็นไหมน็อต แล้วก็จะใช้ไขควงตอกเหมือนเดิม แค่นี้เอง ง่ายมากๆเลย นี่ อืม ง่ายมากๆสำหรับวิธีการเปลี่ยนล้อนะ เปลี่ยนล้อเป็นเป็นล้อไอ้ราวผ้าราวตากผ้า นี่ก็จะมีฝาปิดเหมือนกัน เนี่ย แล้วก็ทำเหมือนกัน ทุกอย่างทุกขั้นตอนทำเหมือนกัน มาดูต่อครับท่านผู้ชม ข้างในก็มีน็อตเหมือนกัน เหมือนกัน น่ะเห็นไหมหลุดแล้ว ง่ายๆ สำหรับบ้านท่านผู้ชมท่านไหนอยาก ถอดเปลี่ยนล้อราวผ้าหรือว่าทำเชื่อมราวผ้าราวตากผ้าไม่ว่าจะเป็นราวตากผ้าแห้งแห้งตากผ้าเปียก ก็ติดต่อมาที่เชฟช่างเล็กนะ รับทำ รับทำนอกสถานที่ด้วย ก็แฟนเพจ Facebook ช่างเล็กซ่อมได้ครับ ราวผ้าไม้เป็นเหล็ก เหล็กสี่หุนคาร์บอนไนท์หรืออัลฟาสแตนเลส เหล็กหนาสแตนเลสหนาแข็งแรงทนทานสามารถตากผ้าเปียกได้เป็นสิบสิบตัวก็ไม่แอ่นไม่หักไม่งอ รับประกัน แล้วก็ส่งถึงที่ ส่งถึงที่แล้วนะครับ อันนี้หลวมหน่อย อันนี้หลวม ใช้มือจับได้ หลวม ใช้มือจับแล้วหมุนเลย โอเคนะ ทั้งหมดก็สี่ล้อ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสำหรับวิธีการถอดล้อราวผ้าแบบนี้ง่ายๆถ้าใครต้องการทำราวผ้าหรือว่าซ่อมราวผ้าหรือว่าเปลี่ยนล้อราวผ้า ติดต่อมาที่เรา ช่างเล็กซ่อมได้ ยินดีบริการถึงบ้านท่านทุกที่ทุกเวลา แล้วก็ทุกการติดต่อเราจะสนองท่านทันทีครับขอบคุณทุกการรับชมเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาก่อนสวัสดีครับ